เอาไว้ดอก โอ้ย โอ้ย ไปทางกลางนี่ กลางว่างกลางกู
แหกูก็ยังว่า มันได้หมดเถอะ ว่าหาเลยแหกูรถสอกแล้ว แม่มึง
เอาออกได้บ่ล่ะรถ
ตกแหนึง
บ่ป้า มันกัด กัดแห พี่เห็นกัดแห
เอาคืนมา
เข้าไปใกล้เพิ่นเลยเด้อ เอาตะกร้าเข้าห้องไหนลูก มันตะกร้าเข้าห้องที่ไหน
จอดข้างนั้นอย่างเดียว ยังบอกกันอยู่สิไปพุ่น ปลาตองเนี่ยนั่นขึ้นกอด ปลาตอง ปล่อยว่าปลาตองนี่
ได้
แล้วพี่น้อง
เอาตัว ว่าแล้วเนี่ย พักพักพัก ว่าสิว่าเนี่ยนึงแล้ว
มาเด้อพี่น้อง หาปลา
ตัวกับปลา ปลารุดมือ แม่นบ่ ผมว่ามันจับปลา จะจับปลาแล้วก็จะตีนขึ้นมา สังเกตง่ายๆ แล้วมันจะเอาปลา
บีบดังมุดน้ำ บีบดังมุดน้ำเนาะ ของแท้
แท็กซี่วะ
โอ้ย ยันก็มายันทั้งวันต่อข่อยมาที่นี่
กลับกลับคืน
กินรถคุณก็ได้ คุณของคุณกะกองมัน
ไปนะว่านั่นล่ะ
เดี๋ยวเต่าก็มา เดี๋ยวเต่าก็มา ตอนนี้แปรงฟันอยู่
ลืมหยังลืมว่าตาย
เอาแหไอ้ลงมาน้ำแน่
เอามาแหไปบักดงน้ำโดดแท็กซี่
แหคุยแซ่
เถอะ ระวังตกเด้ออีแม่ก็ได้
เฮ้ย
สิเป็นคนอยากลงคักค่ะนะ
หาแหมาแม่
บอลไปเอาแหมาอยู่
เอาแหลงไปให้มันนำ
สู้ใส่กล้องเนี่ย
แหได้ กูห้ามว่าน
ไอ้วันเนี้ย
ดังนี่แหละ
ของไอ้ม่อน ดังไหม
แหนี่ห้าวอย่างเดียวเลย
ของ
ได้แหมันอยู่ใส่
โอ้ย มันจะออกก่อนนั่นแหม
เอา สีนั่นแหไปบ่
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวกูซัดเอง
โอ้ย นู่นนู่นนู่น มันโดดอยู่ตรงนู้น
พี่ เทิงเทิง
มันโดดอยู่ตรงดาง
มันเร็วๆ นะแม่ยังเรื่อง มันเป็นหยังกันมันออก
แม่นมันจะบ่ได้นะ
คือบ่ได้บ่มองนี่เที่ยง
แม่นอยู่กุ้งอยากเอามันขึ้นตรงนั้นล่ะเพราะว่าปลา
เพิ่งว่าเขาหยุดว่าหยุดดัง
ไม่อยู่นั่นล่ะ
เพราะว่าปลาโด
ติวเลย
เอาดงผู้บอกของลงน้ำ
ปลาใหญ่
แล้ว
ปลาข้าวปลาโด
ได้บ่แท็กซี่
ได้ปลาขาว
โอ้ขาดติดกันนั่นนะ
แหว่าแตก
อีปูเอ้ยลูกหลานมาขออยู่มาขอกิน
ได้ปลากี่เดือดแล้ววันนี้โมเขาเราได้ปลาขาว
ก้อนหินที่บ้านกดได้อยู่ มาตีมันทีนี่
โอ้ยของกับความ ว่างค่ะเก็บบ่าคือบักดงว่าดีแล้ว
แหขาดจนว่าเขาย่างขามได้
มันมาที่มันอยู่อย่างเดียว อันนี้มัน
โอ้ยตำแห แม่เอ้ยแม่มาตำขาเขาแม่ มาดูมาดู
เห็นว่าบุญ
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นแม่
แม่มาตำขาเขาแม่แม่พี่ตำเขาพี่
นั่น
มาดูแม่
ว่า
เอาแล้วแม่มันออกแล้ว
อ้าว
ว่าปลาดง
ออกแล้ว
ตั้งแม่มันแล้วเนี่ยยังอยู่ยังอยู่
บ่มี
ยังอยู่ว่าซั่น
โอ้หันเด้ปลาหยัง
ไปยัง
ไปมีออกแล้ว
อุ้ยปลาบ่ไง
ตำแล้ว
อีไทยไง
ปลาอยู่นี่แห
อันนี้เหี้ยอยู่หรอ
แม่แม่แม่
มาแม่มาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตะปูนี่ว่าตะปูตอกก็อยากมาตะปูเลยเนาะ
ยอดน้ำหัวหาย แม่เท่ากันอยู่อ่ะ แก่เห็นขาสั่น หัวประมาณเลยแค่กินน่ะ
หักหักเลยไม่นั่น หักแป๊ะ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 แล้วก็วาดโลด อู้ดังเหียจนหลังแหก
ไปเร็วกระสุนไงเร็ว
โอ้ตัวนั้นบ่
ไปแกมาดู
โอ้มันเรียนนี่นี่
เขาแล้วว่ามาดูเนี่ย
มัน
เพียเพีย เสียดายเด้เนาะ
มันได้ปลา
กระสุนไงกระสุนไง
เออเต้นลงหวย
ปานก็มาฟาดกูยังแห้งโพด
ออกไปออกไปออกนะ
ปลาใหญ่ออกเงี้ย
เอาไปทัก
เอ้ยมุนอีเลียอยู่
มันก็ยังฉุดเมีย
ออก
ไปรถ
วันเนี้ยเครื่องฟังจะได้ พูดฝาดวงหาของ
โอ้ ตัวเป็นไดมีมาดิมาลงไหม ที่มันคือบักดีโดครับ
โง่
มี ลาเป็นยัง
ปลาขาว
เป็นยัง นั่งลง นั่ง มึงเขาตึกแอร์
กล้ามกูก็พอกันแล้วเดี๋ยวนี้ ข้างนึงสั่นข้างนึงไงเนี่ย
มาดูมาดูมาดู คนละตัวเนี้ยอีแม่งุ่มน่ะ
หาแม่งสวบคนเลย
คนละตัว
เราถ่ายคลิป
บอรอเต็มมัน
ยกให้นะกุ้งแล้วแม่
เอาว่าวัดปาก
อยากง้างหัวกูเลย
บ่รอแต่หมา
ข้ามหามัน ห้องไม่ก็ได้ตัว โอ้ฝีบ่ ฝีบ่ไอ้
เอาไทย
กูเหลือใจเว้ย
รุ่นโลอะไรมา มีหลายอีกเยอะมีอีกหลายเยอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ต้องไกล
แต่เราสาวเอาญาติเราปล่อยไปอยากให้เอาให้
มันนั่นแหละแม่ช่วยเห็น
ไอ้สาวไว้ตีนมานะ
โอ้
ยราคาให้
ยังไงยังไง
เอาตีแห่ไหม
แล้วปลาตองปลา
อ๋อถูกบอกแล้วนะบอกงี้ ต้องแนบโอ๊ยช่วย
กาใหญ่
สิจวนหน้า สิจวนสาไปไหนตัวใหญ่กว่านี้อีก
ผูกคอมันไว้แม่
โอ้ยมันแหว่าแตกนี่กลัวนี่กันหางไว้กันหางไว้
เอาไปใส่
กินลงกันของหน้ามึง เอาใส่กระลุม
พี่นั่ง
มึงไงปลาตัวนี้
นี่มันจะติงแล้วไอ้ดง
มาได้ตัวบักใหญ่
หน่อยเอามา
ของใครใหญ่กว่ากัน
ของน้ารถใหญ่กว่า
เออของเฮาใหญ่
เออของพ่อรถใหญ่กว่า
ของน้ารถเป็นโลก
เอาใส่
ตัวใหญ่นะ
ผู้ใดได้บ่ดู
ลอง เฮ้ย เบิ้งโอ้ย
เขาถ่ายรูปก็บ่ได้ถ่าย ยกแน่ยกแน่
เห็นบ่ ปลาคอหน่อย
ปกติว่าเขาดอก
คอหน่อย
เขาน่ะ
ไปลอยอยู่ไสมาบุป่า
อีพ่อมาปากกดมา
วางสั่น
อ๋ออีพ่อแม่บอกว่าปิ้งปลาขาวก่อน เออเอามาพี่มาสิตก
จับดู
ว่านทำไม
หวาน
พระสังเกตก่อน
เดี๋ยวมันจะพึ่งก่อนจะปิ้งค่อยเอาไส้ไหม
มันกระเด็นไปนี่กว่าทางมันซึมเข้าไป
พี่นั่งหยิบมาใส่อีก
แหมันจะสอบคือส่งหน่อยเนี่ยแบบว่า แหมันแท็กซี่
จับมันแม่นเด้
มาแท็กซี่แหมันจะสอบ
เจ้าของแฮบอลู
ฮะ
7ศอกแหนั่นน่ะ
แต่นั่นก็ให้มันแตกพอ
แห8ศอกมัดเผาขึ้นเหลือ7
แม่มันบ่มีป่าที่บ่มีกลางเลยบ่ป่าเหียนมาบ่มีกลางปลาตังโก
เลย
มันจะบ่หมาโอ้
ก็เสียมึงมีกัน
มันจะบ่ใหม่บ่แม่ เฮ้ยสลัดเฮ็ด
นั่นดิมันเอาเป็นมาถึง
แม่ไม่เบิ่งดีการปิ้งปลาที่อลังการ3 ชั่วโมงสิสุกบ่บุ เฮ้ยนี่ไม่งอแล้ว
ทานใจตัวลูก
เฮ้ยอย่าตีมันให้พี่นางห่วย พี่บอกเขาเอิ้นว่าปั่น
แกกูกินรอด
กดไข่ด้วย
เออบอกมัน
ปักมือกู
ล่างให้ก็ดีเด้
จะล่างค้างก่อน ล่าง ยังมินรุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว ได้อีวะ
เปลี่ยนวัดเลยพี่นาง
เกือบลงน้ำกันวะซุมเจ้า
มันตอดเด้อ
ปลาคนกับปลา ปลากระซัวพ่อปลาว่ะโอ้ย มัน
แห้งสิหลุดแห้งมึงอยี่แห้งมันหลุด
เอาไว้กู
ปิ้งแม่นเบิด โอปน พี่นั่งเอาลงต่ำๆนี่
แม่นบ่ลุง
มองรถเอาคุณบาทละหาคุณเอ้ย เอาไปถึงว่านี่ พูดอะไรเนี่ยฟ้ามีรถไหน
ปลาไผ่ย่อยเดี๋ยวนี้
ของมาของมา แท็กซี่ไปเอาของมา
เจ้าแม่มาฆ่าแต้
เจ้าแม่เอียงก็นะ
เจ้าแม่โสระพี
เออเจ้าแม่โสระพี
ปลาตัวหน่อย
โอ้
นี่เด้อ
ได้ปลาง่ายว่าเด้อ
โอ้ยเหี่ยวรถบู
มาไม่ได้รถออกเบิดแล้ว
เออกระเจก็น่าออกเบิดเถอะไปบ้านเอาน้ำนางแน่ได้บาทละเป็น10คุณละมัน
ปลาไหม
คือว่าฝนสิตกคือบ่ตกว่ะ
มันตกหาแมงบ่
ตากฝนตึกแหละมวนบัว กูละมักแท้ เอาวันขอบแหกูอีก
เมื่อว่าตองมันลอยดีใจ
เอาลากไปเที่ยงลากไปพุ่นลากไปสูง
โอ้บ่ได้กระมังขึ้นมาเนาะ
ลากไป
ด้วยเออมาไทยมานี่
ไปสอนมันบ่มีนสอนหาบ้านเอาเฮานี่
ไปพุ่น
เสียเวลาสอน
เอาแขนมึงไปนี่สวกมึงแขนตรง
เอารถไปหยังล่ะรถ
บ้าน
ปลารถมา
เอาขึ้นแล้วก็เอาลงคือเก่าเด้อพี่น้องบัดนี้เอาปลาแล้วก็เอาลงวัดที่นี่ ลงไว้เอาไหมมื้อใดว่างๆค่อยสิมาเอา มื้อนี้ก็ได้ปลาตองกายสองโตวปลาโดตัวหนึ่ง ปลาข้ออีกเนาะซุ่มมันใหญ่หว่าแต่ปลาขาวน้อยบ่ต้องพูดถึง ปลาขาวน้อย
ปลาอีไทย
มื้อนี้ก็มันๆได้ปลาตองไปลาบคนละโต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรสคนบึงกาฬอีสานคือเก่า นี่ละพี่น้องปลา ปลาตอง
เอองูอะไรของเรียนค่ะ
ไม่นิด
ว่าไม่ใช่
ยัดใช้มันเก้าอ่ะ
ในพี่ก็มีอีก
นุ่นทับกันไว้
เอาข้าน้องไปต้นมันนี่ต้อง
อยู่เทิงเดี๋ยวไปฮอดบ้านเขาจะเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ซักไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรสคนบึงกาฬอีสานพาม่วน อันนี้งูแซงดอกอันนี้ อู้ละ
อย่าเอาลงถังให้เขาเจ้าเห็น
ถือจับดิ
นี่ละพี่น้องได้ซ้ำนี่ละเครื่องกะละมัง ก็โตใหญ่อยู่เด้โลตัวนี้โล 2ขีด ปลาตองกายตัวนี้โล2ขีด นี่ปากกาถอดเกล็ดเรียบร้อย ใหญ่คักใหญ่แน่พุ่นว่าเป็นปลานิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้สิลาบ กับเห็ดมันป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรสคนบึงกาฬอีสานพาม่วน